ภายใต้การบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็คือจะทำให้มีน้ำไหลเข้ามาในบริเวณบึงสีไฟ ซึ่งผลประโยชน์นะคะภายใต้นโยบายของมหาดไทยก็คือคลองสวยน้ำใสเนี่ยก็คือเราจะทำทุกวิถีทางที่ทำให้น้ำเพิ่มขึ้นในบึง คนมาเที่ยวมีความสุข พัฒนารอบบึงมีดอกไม้นะคะ แล้วก็ฟื้น คำนิยามของพื้นที่ชุ่มน้ำของบึงสีไฟขึ้นมาให้ได้ ในฐานะที่เราจะเรียกนกกลับมา เราจะเรียก บึงบัวกลับมา เราจะเรียกปลาคืนมากลับสู่ บึงสีไฟพูดง่ายเป็นการ ชุบชีวิตให้บึงสีไฟอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อให้กลับไปสู่ คุณค่าเดิมของบึงสีไฟที่ได้รับการคัดเลือกเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะเป็นพื้นที่ที่มีภัยแล้งที่จะมาถึงเนี่ยค่อนข้างจะ รุนแรงมาก เพราะฉะนั้นขอให้บึงสีไฟเนี่ยได้เป็น ดำเนินการตามหน้าที่ของเขานะเขาถูกเขาถูก สร้างขึ้นมาเพื่อให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องน้ำเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้หน้าที่ของบึงสีไฟเนี่ยเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
เพราะว่าเราคำนวณดูว่าหนึ่งถ้ามันตื้นเกิน ถ้าเราทำตื้นเกินนะ อีกสองสามเดือนเนี่ย ถ้าฝนมันไม่มีเลยละพด เรื่องในวันวิมาลา
นี่แหละนี่คือ
เคย
นี่คิดจะเป็นพ่อปู่
นี่เท้าโคจร
มีจักรยานน้ำ
เหลือไม่เท่าไหร่แล้ว
สักห้าเมตรถึงไหม
ไม่มีน้ำมีน้ำกับนกกระยางยืนยืนแสดงว่ามันหมายความว่าอะไร นกกระยางไม่ใช่ตัวเดียวนะ ตัวเดียวมันอาจจะยืนเกาะบนบนต้นไม้บนตอบนอะไร แต่นี่มันยืนหลายตัวเป็นเอ่อ
ก็แสดงว่าขามันยังถึงอ่ะ
ขามันยัง
ไอ้นกกระยางขามันก็ยาวเหมือนกันนะถ้าท่านประมาณการมาว่าเราจะใช้งบประมาณค่า เบี้ยเลี้ยงคนขับค่าน้ำมันค่าอะไรต่างๆนี่ประมาณเท่าไหร่ เราจะขอตังค์ว่า
สมมติสมมติถ้าถ้าเราเร่ง
เวลาเราไป คันกั้นเฉยๆเนี่ยแค่เปิดทะลุกันทะลุอาจจะไหลมาหาเราก็ได้
นี่ไงคือความหวังว่าว่าว่าเราจะจูงมันมายังไง
ท่านรอง
ตอนตอนนี้
ท่านรองนายกสวัสดีครับ ตรงเนี้ย ครับตรงศาลาจะเว้นห่างจากศาลาสักสองเมตรสองเมตรรอบเนี่ยนะครับถ้ามีโครงเหมือนเดิมครับถ้าเราจะลงทุนขุดรอบๆนี้นะฮะรอบๆนี้
ก็คือบริเวณนี้
ครับ ลองให้ประมาณการเราใช้เท่าไหร่ครับ
ไอ้ไอ้ที่มะขามลูกบ้านนะครับ
อยู่ไปตอนแรกขายของที่เขาตรงนี้มีน้ำ
ใช่
โดยว่าให้โครงสร้างนี้มีเหมือนเดิม
ใช่
ผมก็เลยเชิญที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมามาคุยวันนี้ แล้วเวลารักษาตัวนี้ก็คือให้มันเหลือขอบคันในอย่างน้อยฝั่งละสัก สองเมตรประมาณนี้ให้เหมือนกับอยู่บนเนินนะฮะ แล้วเสร็จแล้วก็ ขุดเครื่องจักรเครื่องกลในของทางประมงมีอยู่แล้วทสจ
อืม
อธิบายให้ฟังมันมีติดเรื่อง อี ไอ เออะไรด้วย
มันมีอะไรไหมมีกรมเจ้าท่าเขาจะโวยวายเราไหมถ้าเราขุดเนี่ย
คือมันมี มันมีอยู่โซนสี่โซนนะครับ ทีนี้โซน D โซน
อ่า
A มันอยู่ข้างในที่ว่าอนุรักษ์นะฮะทีนี้ไอ้โซนโซนตรงนี้โซนที่ปรับปรุงได้
อ่า อืม ไม่น่านะ อ่าไม่อย่างนี้คือคือปัญหา พูดง่ายๆนะเอาแบบคน ง่ายๆทำยังไงไอ้น้ำตรงนู้นมันมาตรงนี้แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยมันสูงกว่าตรงนู้น
ใช่ ครับ
ธรรมชาติน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอเพราะฉะนั้นเธอก็ทำให้มัน
ให้มันต่ำกว่าหรือเสมอกัน
ลงมาเออต่ำกว่านิดนึงแล้วก็ให้มันน้ำมันไหลมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างถาวรเวลาเขามาถ่ายรูปเงี้ยเวลาพดถ่ายรูปเนี่ยก็จะสวยเหมือนสมัยก่อนนั่นแหละใช่ไหม
มาได้ เรา ไม่ต้องขุดลึกถึงห้าเมตรสี่เมตรอาจจะสักเมตรสองเมตรขอให้มันมีน้ำ
ไม่ต้องไม่ต้องคือให้ให้น้ำน้ำไหลเข้ามา แล้วอย่าลืมธรรมชาติของบึงสีไฟเนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ
ครับ
สมัยก่อนที่มันมีนกน้ำมีปลามีบัวมีอะไรเนี่ยเราต้องฟื้นเรียกคืนธรรมชาตินั่นขุดลอดจะเอาสนุนออกจะอะไรเป็นเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสในการทำให้บึงเนี่ยมันฟื้นกลับคืนมา